นั่งเป็นเด็กมีปัญหาเลยนะ
ก็เครียดทำอะไรก็ไม่ได้บ่อปลาคาร์ฟก็ไม่เสร็จสักทีจะซื้อปลาคาร์ฟก็ซื้อไม่ได้ถามตังเหลือไหมก็ไม่ค่อยจะเหลือพาฉันไปวาดรูปหน่อยได้ไหม
ไปจ้ะ
ไม่ถามหน่อยเลยว่าที่ไหนเขาวาดกัน
ขี้เกียจถามแล้วถามแล้วเดี๋ยวก็โดนด่าไปจ้ะ
ขอบคุณค่ะ วันก่อนฉันว่าฉันแต่งตัวประหลาดมาเดินแล้วนะมีประหลาดพอๆกับกูเลยหวัดดีค่ะลูก <laughs> นี่ถ้าไม่ประหลาดเหมือนแม่รอบที่แล้วแม่ไม่ให้ถ่ายนะลูก และแล้วเราก็ได้อุปกรณ์คลายเครียดมาแล้วเป็นแก้วน้ำสำหรับดื่มน้ำในส้วมฟรี <laughs> เป็นแก้วน้ำสำหรับผสมน้ำเราก็จะเอาอันเนี้ยไปวาดไปค่ะไปตักน้ำกัน
ไม่ใช่
ได้น้ำแล้วค่ะ
น่าเกลียดมาก
<laughs> ไม่น่าเกลียดน่ารัก มีสีให้พร้อมของให้พร้อมแล้วดูต้นแบบ ก็ยากอยู่นะส่วนตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เก็บของหนีกูแล้วค่ะ <laughs> เหนียวยังกับหนังควายแกะยากแกะเย็นมากค่ะคุณขานี่มีไฟด้วย
ไฟของใครจ๊ะ
ของเขา
<laughs>
<laughs> วิธีทาสีก็คือง่ายมากนะคะเรามาเรียนวิชาศิลปะกันค่ะแต้มไปค่ะ จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มระบาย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 
ไม่เห็นสวยเลย
สวยกว่ากูก็ไปหาที่อื่นค่ะมี iPhone ไว้ทำไมคะมีไว้สำหรับส่องไฟค่ะกูเห็นประโยชน์ของ iPhone ก็วันนี้
ลำบากผัวอีกต้องมาถือไฟฉายให้
ถือตรงนี้สิถ่ายตรงนี้ก็ต้องถือตรงนี้จะไปถือตรงไหน
อ่ะแล้วแว่นที่ตัดอ่ะ
ไม่ได้เอามา งานมันละเอียดงานมันละเมียดจบศิลปกรรมเนี่ยทำได้หรือเปล่าเธอเนี่ย
สายตายาวชัดๆเลยทำช้า
อันนี้ก็ไม่เถียงนะคะ <laughs> เธอต้องมาช่วยฉันดูสิตรงไหนเลขสามอีก
สีไม่เห็นเรียบเลยเป็นช่างแต่งหน้าได้ยังไงเนี่ย
เป็นช่างแต่งหน้านะคะไม่ได้ระบายฝากำแพงวัด <laughs> ใครอยากได้นะคะการแต่งหน้าแบบสีระบายกำแพงวัดก็จ้างคุณวิทย์นะคะเผื่อได้หน้าที่เหมือนกำแพงวัดค่ะไม่ได้สวยเหมือนกำแพงวัดนะคะใหญ่เหมือนกำแพงวัดค่ะ อ่ะต่อไปเลขอะไรอ่ะคุณ
เลขสิบจ้า
กูบอกว่าคุณจะทำเลขแปดแล้วทำไมจะไปเลขสิบ
เอาเลขแปดจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอช่วยคนสายตา
เดี๋ยว
อะไร
หยดลงในมือถือแล้วถ้ามือถือฉันพังเนี่ยมึงจะซื้อใหม่ให้ไหมกว่ากูจะเก็บตังค์ได้เนี่ยกูต้องงดฉีดโบท็อกซ์ไปตั้งกี่เดือน
เดี๋ยวซื้อใหม่ให้เลยถ้าพังฉันจอง จี เน็ต ให้
ปอยปิง จีเน็ต ค่ะแต่ตอนนี้ปอยใช้
เออ
จีเน็ต ไหมไม่ใช้
<laughs> ปอยใช้อะไรจ๊ะ
ไอโฟนอันไหนอ่ะ
อันนั้นเบอร์แปดใช่ไหม
เออแปด
เบอร์แปดอยู่ตรงนี้นี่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 
ตรงนี้
พาคนแก่มาวาดรูปเหนื่อยจริง
อ่า ติ๊กไว้ก่อนอันไหนแปดอีก
ตรงนี้
ตรงนี้ เลขก็เล็กกับไตโหง
ถ้ารู้ว่าสายตายาวแบบคนแก่แล้วแล้วก็ทีหลังก็อย่าคิดจะมาทำอะไรเล็กๆเข้าใจไหม
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบทีมมึงยังชอบเลยนมห้าร้อยซีซีของกูเนี่ยพูดอยู่นั่นแหละ
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ยนานนะเนี่ย
ก็รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็กลับไปก่อนบ้านอยู่แค่นี้เองห้างปิดไม่รู้กูยังจะทำเสร็จหรือเปล่า
ถ้าเธอไม่รีบฉันจะหาเมียใหม่แล้วนะ
อ๋อเชิญค่ะ ผู้ชายก็รอต่อคิวกูด้วยค่ะ ประกาศออกไมค์ตรงนี้เลยค่ะ ใครว่างนะคะ อยากได้เมียใหม่ค่ะ เป็นกระเทยค่ะสวย แต่ไม่รวยมาก กรุณารับบัตรคิวค่ะ
นิสัยเรียบร้อยพูดจาไพเราะด่าไม่เก่งไม่ขี้บ่นไม่น่ารำคาญ
อ๋อ อันนั้นโฆษณาเกินจริงค่ะ เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จแก่สาธารณชนนะคะ
หัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันขี้เกียจนั่งรอแล้ว
อ๋อ พอดีว่าข้างๆนี่มีอาหารเม็ดขายอะค่ะ ไปซื้อมาเผื่อด้วย
ถ้าไม่ช่วยก็ไม่เสร็จแน่เลยวันนี้
เอ้า ก็รู้แล้วก็ช่วยสิ จะไปต่อเลยพอแค่นี้ดีคะ เริ่มขี้เกียจแล้วอะ
เออเหนื่อยแล้วอะขนาดนั่งดูเฉยๆยังเหนื่อยเลย
ขี้เกียจแล้วอะเฮ้ยเกือบสองชั่วโมงแล้ว หายเครียดแล้ว ได้เท่านี้ สองชั่วโมง
ประมูลไหมเริ่มต้นที่สิบบาทพอ
เอ่อไม่ต้องประมูลแล้วค่ะ เอาไปทำต่อให้เสร็จก็ดีกว่านะ เอาเป็นว่าวันนี้ยอมแพ้แล้ว หายเครียดแล้วค่ะ สบายใจค่ะ เนี่ยเอาไปแขวนไว้ข้างบ้าน อนุสรณ์สถานของ MadamPam <laughs> สองชั่วโมงแล้วได้แค่นี้เอง